สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะของชาวมกรลัคนามกรนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมกรในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะเราจะอ่านสถานการณ์นะคะการงานการเงินสุขภาพนะคะแล้วก็รวมถึงความสัมพันธ์นิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปอ่านเต็มๆให้อีกคลิปหนึ่งนะคะสถานการณ์นี้ในเดือนมกราคมสองพันยี่สิบสี่เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลยค่ะ มาค่ะเปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยสำหรับชาวมกรลัคนามกรนะคะไม่เกินความคาดหมายนะ เพราะมกรในดาวเจ้าเรือนประจำตัวของคุณเองคือดาวเสาร์นั่นแหละ นะคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์โคจรไปอยู่ตอนนี้เขาไปอยู่ในลัคนากุมนะคะคือกระเถิบขึ้นไป นะไปอยู่ในลัคนากุมของคุณอยู่ตรงนี้กระเถิบไปอยู่ตรงนี้ซึ่งดาวเจ้าเรือนประจำตัวของลัคนากุมคือดาวราหู ซึ่งเสาอะทับราหูเสาทับราหูเสาเล็งราหูราหูเล็งเสาอย่างเงี้ยมันจะเป็นเกณฑ์ที่มันจะได้โชคใหญ่ พอพี่เปิดไพ่มาเป็นไพ่แบบเงินเต็มเลยหลายๆคนอาจจะช็อก เขาจะช็อกมากพี่เมย์มันเกิดขึ้นได้น้อยมากในช่องพี่แต่มันเกิดตามดวงดาว มันเป็น มันเป็นตามดวงดาว ชาวมกร พี่ว่าในช่วง ถามว่าไอ้เกณฑ์เนี้ยมันอยู่กับคุณนานไหมเหรอ พี่จะบอกเกณฑ์นี้อยู่กับคุณน่ะมันอยู่กับคุณมาแล้วอะประมาณเกือบปีนะ แล้วยังอยู่กับคุณต่อไปจนจนกว่าปีหกแปดอะ จนกว่าดาวดาว เสาร์นี้เขาจะย้ายอะเพราะตอนนี้เขาอยู่ในเรือนการเงินของคุณด้วยอะไม่แปลกใจเลยที่การเงินของคุณหนึ่ง บางท่านน่ะ ได้เงินน่ะได้ช้าเพราะดาวเสาร์ไปอยู่ตำแหน่งการเงินใช่ป่ะแต่ถ้าได้แล้วอะมันเป็นอะไรที่ได้แบบเป็นกอบเป็นกำ อย่างที่เห็น ดาวเสาร์ ของตัวคุณเองอะ ตอนนี้ชาวมกรคุณรู้สึกได้เลยว่าคุณมีความกระปี้กระเป๋าคุณมีเรี่ยวมีแรง คุณอยากจะทำอะไรเหมือนแบบมีความขยันเป็นพิเศษก็ไม่รู้ทำไม แต่คุณจะขยันเป็นพิเศษพอคุณขยันแล้วอ่ะมันเป็นช่วงจังหวะพอคุณขยันแล้วคุณได้ บางท่านอ่ะได้โชคลาภจากอสังหานะได้โชคลาภจากเลขบ้านเลขรถจากอายุคนในครอบครัวเพราะในพันธุขึ้นเป็นหนึ่งเหรียญหรือบางท่านได้ไปเลยได้ที่ได้บ้านได้รถ มันปฏิเสธไม่ได้อะปุตตะขึ้นสิบเหรียญยังไงก็รวยอะสุภาเป็นไพ่แปดไม้ได้รับข่าวดีออเดอร์เข้า อืม ถ้าใครขายของหรือทำธุรกิจการงานไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรืออะไรก็ดีมันเป็นช่วงจังหวะการตักตวงของคุณได้เลยอะ สังคมสิ่งแวดล้อมคนใกล้ตัวคนรอบตัวให้การ support ด้วยแล้วเป็นช่วงเดือนที่ เงินเป็นกอบเป็นกำจริงๆขึ้นคิงถือเหรียญอะ อืม น้อยนะ น้อยจังหวะมากที่เหมือนแบบเราหยิบจังหวะการเงินแล้วไพ่เงินจะขึ้นในเงินให้อะแต่อันเนี้ยขึ้นให้นั่นแปลว่ามันตรงจังหวะ การงานก็ขึ้นไพ่เป็นควีนถือไม้ให้ในจังหวะของตำแหน่งการงาน นั่นแปลว่าคุณจะได้งานแล้วงานนั้นก็จะสร้างเงินให้คุณได้ด้วย ชาวมกร ยิ้มแป้นไปแล้วเนี่ย จริง แต่สิ่งที่เห็นน่ะจังหวะอ่ะไปดูอุปสรรค ตำแหน่งอริพอขึ้นเป็นไพ่สองดาบ นั่นแปลว่าแต่ในช่วงเดือนนี้มันจะเป็นช่วงเดือนที่มันจะชอบมี เหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เหมือนคุณเลือกอะไรบางอย่างไว้แล้วนะ แล้วหลังจากนั้นนะมันก็จะมีอีกสถานการณ์หรือช้อยหรือเหตุการณ์หนึ่งมาให้คุณเลือกเช่นกัน ว่าคุณจะต้องเลือกอะไรปล่อยอะไร อย่างเช่น ปัตตานีขึ้นเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะนั่นแปลว่า สมมุติต่าง งานเนี้ยเขาให้เขาให้เงินดีมากเลย แต่ในในวันที่จะต้องไปทำงานตัวนี้มันคือวันที่คุณนัดแฟนไว้ มันต้องเลือกระหว่างเงินงานกับแฟน อะไรอย่างเงี้ย หรือมันเป็นจังหวะที่เหมือนเขาจ้างงานคุณมานะคะ แล้วคุณก็จะต้องมานั่งเปรียบเทียบว่า อันนี้ได้เงินเยอะกว่า แต่เขาจ้างมาทีหลังเพราะเป็นงานด่วนเนาะ แต่อันเนี้ย ได้เงินน้อยกว่า แต่เขาจ้างมาก่อน และอยู่กับเรามานาน support กันมานาน เราควรจะเลือกใคร มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย ในช่วงเดือนมกราของคุณ เพราะฉะนั้นคุณลองพิจารณาดูว่าคุณควรเลือกอันไหนนะคะ คุณควรเลือกอันไหนที่เป็นการเลือกที่สามารถทำให้คุณอยู่ได้ในระยะยาวด้วยอ่ะ อืม เพราะว่าในตำแหน่งเนี้ย ลาภะเนี่ยพอขึ้นไพ่เด็กถือถ้วยอ่ะ เด็กถือถ้วยมันสามารถหมายถึงการได้รับโชคลาภจากเด็กก็ได้ หรือโชคลาภนั้นน่ะมันมาจากความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณน่ะ เออ คนเมตตาคุณ คน เอ็นดูคุณ คนแฮปปี้กับคุณ เพราะคุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนและมีน้ำใจ อืม เป็นแบบนี้ ลองไปพิจารณาดู และในตำแหน่งวินาศขึ้นเป็นไพ่เด็กถือไม้ ระมัดระวังการสื่อสารที่มีปัญหา ระมัดระวังการทำงานเอาความเร็ว แต่ไม่ถูกต้อง อันนี้ค่อยๆแก้ไขไปนะคะ ในตำแหน่งสุภาขึ้นเป็นไพ่แปดไม้อย่างที่บอกอะ โห มันมีโอกาสอย่างมากเลยที่คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารมาจากทางโลกโซเชียลออนไลน์หรือต่างชาตินะคะ แล้วรวมไปถึงถ้าคุณมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือจะต้องไปทำงานอะไรเนี่ย แปลว่าผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นแล้วว่าคุณทำได้คุณไปได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือการตอบรับ ในอนาคตมันจะเป็นอะไรที่เป็นความมั่นคงมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย มีโอกาสในการเดินทางด้วยนะ มรณะขึ้นไพ่เดอะฟูล อืม มีโอกาสในการเดินทางด้วย รวมถึงถ้าติต่างจะไปลองเรียนอะไรใหม่ๆ ลงเรียนภาษา ลงเรียนอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณในเวลานี้ สมมติที่ต่างคุณทำงาน ประจำอยู่สักตำแหน่งหนึ่ง แล้วสิ่งที่คุณอยากจะทำได้เสริมเพิ่มเติมคือการวาดรูป ด้วยการใช้คอมพิวเตอร์สมมตินะ แท็บเล็ตอะไรก็ว่าไป คุณก็จะได้ไปโรงเรียน แล้วมันเป็นการเริ่มโรงเรียนที่ที่ดี เพราะว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้ มี justice ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มันแปลว่าในเรื่องราวของความละเอียด ความรอบคอบ การถูกต้อง เอกสารสัญญา contract บางท่านได้บ้านจริงๆอ่ะ บางท่านได้บ้าน บางท่านได้รถเลย คือ คือมันมีขนาดที่จะเอาไปทำแบบนั้นได้เลยอ่ะ จากที่เห็นอ่ะ แสดงความยินดีกับมกรด้วยอ่ะ ถ้าใครเข้ามาจากที่เห็นปกคลิปอ่ะ พี่เห็นหน้าไพ่ปุ๊บพี่เขียนเลยว่ารวย พี่ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่ายังไง มันก็ต้องตั้งว่ารวยแหละ ถ้าจากหน้าไพ่ที่ขึ้นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นชาวมกรคนไหนที่คุณเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในจุดที่ทำดีมาโดยตลอด แฟร์ๆกับคนอื่น เป็นคนที่เรียกว่าไม่ต้องทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิก็ได้ แต่คนเป็นคนแฟร์กับคนอื่นน่ะ คุณเป็นคนยึดถือตามความถูกต้องไม่หลักการคือไม่เบียดเบียนใครไม่ว่าด้วยด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ ด้วยเรื่องอะไรด้วย ด้วยเรื่องความอึดอัดใจที่ไปทำให้คนอื่นอึดอัดใจ พี่ว่าคุณได้รับอะ คนได้รับองค์เกณฑ์เนี้ย อืม ยกเว้นมังกรคนไหนที่จะไม่ได้ มังกรคนที่ตำแหน่ง ดาวศุกร์อะ ดาวศุกร์มันไปอยู่ตรงตรงตำแหน่งลัคนากุมอะ สมมตินี่คือลัคนาคุณใช่ป่ะ ลัคนาคุณอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงถ้าเทียบเป็นนาฬิกา มันก็คือ ตำแหน่งสามนาฬิกา ตำแหน่งดาวดาวเสาร์ของคุณที่เขาเคลื่อนขึ้นไปเนี่ย มันไปอยู่ตรงสองนาฬิกาใช่ไหม เป็นดาวเสาร์ แต่ถ้าตรงตำแหน่งดาวเสาร์ตรงเนี้ย ในพื้นดวงเดิมของคุณมันมีเลขหกอยู่อะ เลขหกคือดาวศุกร์อะ มันถึงจะพลิก เราจะแอบมีความรู้สึกได้อย่างหนึ่งเลยว่า <laughs> พี่เมย์ทำไมมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยพี่เมย์ เออ มัน มันคือสภาวะเหมือนที่เราเคยได้ยินคำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก อารมณ์ประมาณนั้น วิธีแก้ที่ ที่ทำได้ก่อน คือไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญเกี่ยวกับการแก้ไขความสึกหรอความเก่านะคะ เช่นบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารวัดโรงเรียนอะไรก็ว่าไปสถานที่ที่เป็นสถานที่สร้างประโยชน์นั่นแหละ ง่ายๆ ไปร่วมบุญแล้วแต่สะดวก แล้วก็นำผักผลไม้สดไปถวายที่วัดหรือเครื่องอุปโภคบริโภคก็ได้นะ ไปถวายที่วัดกึ่งๆคล้ายๆเครื่องสังฆทานแหละ แต่ยึดเป็นของที่แบบเราเห็นว่าเราใช้ได้พระท่านก็ใช้ได้อะไรเงี้ย เอาไปถวายเรื่อยๆนะคะ ลองดูนะ แต่พี่มองว่าคนที่เป็นมกรอันเนี้ย หน้าไพ่ดีมาก ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนอกจากรวยเลย อืม ตำแหน่งมรณะหน่อย นะคะ มีโอกาสได้เดินทางต่างถิ่นแดนไกล เรื่องสุขภาพไม่ค่อยเป็นห่วงนะ เรื่องสุขภาพไม่ค่อยเป็นห่วงนะ เพราะไพ่เดอะฟูลไม่ใช่ไพ่ที่ ที่เสียหาย แต่ว่าถามว่ามีเกณฑ์ ถ้ามีสติอยู่กับตัวไม่เป็นไร เพราะ The Fool เป็นไพ่ที่ถ้าสมมติมันจะมีประเด็นจริงๆ คือสติไม่อยู่กับตัวแค่นั้นเอง นะคะ แล้วก็ไพ่ของเรื่องความรักความสัมพันธ์ปัตตนิเนี่ย ขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญ ปัญหาในความสัมพันธ์นี้จะต้องระมัดระวังคือเรื่องราวของการ การไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แล้วก็การเอาเรื่องเก่าปัญหาเก่าๆมาพูดซ้ำๆ ซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไร อะไรที่แก้ได้ก็แก้ไป แก้ยังไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกที เพราะว่ามันเป็นช่วงที่จังหวะ มันมีเรื่องราวแฮปปี้เรื่องอื่นอีกตั้งเยอะตั้งแยะ เนาะ ชาว ชาวมกรถือว่าเป็นช่วงที่ได้รับข่าวดีของคุณเลยนะ จากที่เห็น ขอไพ่หน่อยนะคะ ไพ่แนะนำชาวมังกรลัคนามังกรนะ ไพ่สดชื่น อืม กลมเกลียว เนี่ย มันเป็นช่วงระยะเวลาที่แบบ พร้อมสรรพ เฉลียวฉลาด จะได้ไปแบบ จับจ่ายใช้สอยใช้เงินไปกับ ความรื่นเริงบันเทิงใจ เราได้ไพ่พร้อมสรรพเนี่ย ไพ่ใบเนี้ย เป็นไพ่ที่บางบอกเลยว่ารวยจริง เหมือนแบบ อำนาจ <laughs> มีอำนาจอยู่ในมือ เออ อำนาจที่มาจากเงินนะนะ จากที่เห็น ซึ่งใครหลายๆคนชาวมังกร ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะ จากที่เห็นนะ ดีอะ อย่างน้อยๆคุณก็มีความมั่นคง เนาะ อย่างน้อยคุณก็มีความมั่นคง ใครก็ตามที่มีประเด็นมีปัญหา อะไรก็ตามอยู่ในเวลานี้ก็ขอให้หน้าไพ่นี้จงเกิดแด่ชาวมังกร นะคะ เอาใจช่วย นี่คือเนี่ยมกราเนี่ย มกราเป็นช่วงที่ดีของคุณนะ ถ้าอยู่ในจังหวะที่ดีก็คือดียาวอะ ดียาวอะ อืม โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ชาวมกรลัคนามกรนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment นะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ